ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກທ່ານ ມື້ນີ້ສະຫ້ອງແລ້ວກະລູກສາວຂອງເອື້ອຍຫຼາຍ ຫຼືວ່າອາລິນເນາະ ມາຊິຖ່າຍເອງກໍໄດ້ໄປ ເຮົາກຳລັງຊິເດີນທາງໄປທີ່ນະຄອນປາກເຊເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແລະຊ່ວງນີ້ອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າ ແສນຈະອົບເອົ້າທີ່ສຸດໃນສາມໂລກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍເລີຍວ່າຊິລອງໄປແວະຕະຫຼາດປ່ານີ້ ແຖວໆຄຳແປງ ກາຍຄຳແປງໄປໜ້ອຍໜຶ່ງນີ້ເນາະ ຈະມີຕະຫຼາດປ່າ ເຮົາຊິມາແວະເບິ່ງວ່າເຫັດປວກຈະໄດ້ຫຼາຍຫຼືບໍ່ ເພາະວ່າແຕ່ລະປີທີ່ເຄີຍໄປນີ້ ເຮົາຈະໄດ້ເຫັດປວກຫຼາຍແຮງຢູ່ນີ້ ແລະກໍມື້ນີ້ເປັນໂອກາດດີເນາະ ຊິພາອາລິນໄປນັ່ງຊິວໆຢູ່ໃສກະຕິດຕາມເດີ ເປັນເຊີໄພຣສ໌ເນາະ <laughs> ໄປ ດ້ວຍຄວາມທີ່ວ່າເຮົາຈະໄປນັ່ງຊິວ
ອີພໍ່ເຕີມນ້ຳລົດ
ແຖມບັນຍາກາດຢູ່ນອກພີ່ນ້ອງ <laughs> ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ເບິ່ງແມ
สิได้ซิวอยู่
ຄຳວ່າຊິວເຮົານີ້ຊິໃຊ້ໄດ້ຈິງຫຼືບໍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອເຄ ອ່ະ ຮອດຕະຫຼາດພີ່ນ້ອງ ຄົນເພິ່ນກໍຈອດລົດຢູ່ນີ້ເນາະ ກໍຍ່າງຂ້າມມາ ຕະຫຼາດເມືອງຊະນະສົມບູນພີ່ນ້ອງ ຕະຫຼາດປ່າແຫຼະເນາະ ມາເບິ່ງເຫັດປວກ ບາງເທື່ອມີ ເພາະວ່າອາກາດບໍ່ຮ້ອນນະ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີຫຼືບໍ່
สิหัว
อู้ น้ำผึ้งเพิ่นพี่น้อง
ยางมา
น้ำผึ้งเจ้าว่าไม่เท่า
น้ำเพิงสดสดบ่มีปน
น้ำเพิงซอสดูเอ้ย แก้วเท่าไดนี่
สดสดเลยเบียร์หนึ่ง60
เคินจังได๋ก่อ
น้ำเพิง
เบียร์หนึ่งบ่
เบียร์หนึ่ง
เบียร์หนึ่งกับแก้วหนึ่งอีแต่ว่าเออ
โดย
60บ่
สดบ่มีปนสดสดเลย
แม่นบ่ เดี๋ยวมีดอกกระเจียวเนาะช่วงนี้
โดย
บ้านเพิ่นดอกกระเจียวหลายแท้หลายว่า อันนี้มักย่างป่าเพิ่นบ่
ยางป่า
มักย่างป่าเนาะพี่น้องเนาะ ไผเคยซิมแหน่นี่มักย่างป่า
ซีมโลด ซีมโลดบ่เป็นหยังซีมได้
ข้อยขอซิมแหน่เด้อ
ซีมโลดซีมโลด
ส้มบ่
แต่ว่า
ทงยางป่ายางเกลือ
บัดอันนี้มันหยังซะ
มาแง่ตัวนี้
มา แง่มาลินจีนี่ลินจีอันนี้
โอ้
มาแง่ผู้
มักแงว
มาแง่ผู้เฮานี่
มักแงวผู้จะใครขอเบิ่งแหน่นะแม่เฒ่ามันเป็นแนวใด
แม่ ของป่า
อาหารป่าเนาะ
โดย
โอ
มัน้เกิดเองน้ำผู้น้ำผา
หวานเลยลูก
โอ้ขอซิมหน่อยเด้อ
หวานพอกิน
ซีมโลดซีมโลด
ถุงเท่าใดอันนี้
มาแง่ผู้มันเป็นแนวนี้
สองอัน 15หวานพอกิน
มักแบบมักลิ้นจี่เลยเนาะ
หมากลิ้นจี่แหละแต่ว่ามันหมากอยู่ผู้มันเป็นหมากผู้บ่ได้ปลูกบ่ได้ใส่อิหยังมันเกิดเองมันเกิดธรรมชาติเองมัน
15,000
ยาย
ใจเด้อ
ยาย
บ่มีเห็ดปวกเนาะ
เฮ็ดปัว
นี่บ่ ได้มักแงวป่าพี่น้องแซ่บเด้อนี่ โอ้ยแมงจุดจีพี่น้องจานเท่าใดอันนี้
2 อัน 15 3 อัน 20
จุดจีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็
3 จาน 20
จะมีผัก ดอกกระเจียวนี่หลายแท้หลายว่าเนาะ เขตบ้านเพิ่นมันเป็นดินทราย ดอกกระเจียวเลยว่าหลาย
แถวที่ขวัญทุก
นี่พี่น้อง มีหอยนำเด้อมื้อนี้มีหอย หอยนาแต่ว่าเนาะ หอยนาเฮา
จีเด้อจ้า
เห็ดปวกเพิ่น คือมาบ้านแห้งแท้มีเห็ดปวกเห็ดเผิงพี่น้อง นี่เห็ดเผิง
เฮ็ดปัว
นี่ เห็ดเผิงนี่มันหักอยากบ้านแน่แล้วมันบ่อยากปานใดคันว่าอันนี้ยังว่าสิซื้อซอยคิดว่าสิได้ดอกงามๆจุ่มๆมกหยังนี่
มกลูกเพิงเฮ้ย
เออมกลูกเผิง
เออ นี่ได้เออนี่
มกเท่าใดอันนี้
มกละ10
มกละ10บ่
ตัวนี้มกละ20ส่วนใหญ่
เอามกหนึ่งตัวนี้แต่คือกันบ่
เออคือกัน
คือใส่ถุงตัวนี้
คอยใส่ไว้
เอาถุงหนึ่ง
เอาตัวนี้บ่
ตัวใดก็ได้
เอาตัวนี้ก็ได้เอามา
แต่ว่านี่อยู่เฮือนมื้อนี้ยังหอดยังคือเก่าบ่ได้
โอ้
น่ะ
เขา สุกแล้วแต่ว่า
เออสุกเลย
เพราะว่าข้อยหั้นเคยกินแล้วข้อยก็แพ้มันบ่ตอดบ่
ตอนจะได้บ่มีแม่
มันสุกแล้ว
นี่เนาะ เขาเอิ้นหยังก่อเอ่ย
บ่ได้ซื้อเขา
เพิง ลูกมัน
ลูกเพิง
อ่ะห่อมาใส่
กินได้เบิดเลยแต่ว่า
เออ
ไปเบิ่งรถนะตอกเบิ่งรถนะ
เอ๊ะไปแล้วตอนนั้นแม่นหยังเขาจะสั่งบ่
เออเราสิถามกินบ่อันนี้
แซ่บๆอันหนึ่ง แต่ละตัวนี้เนาะ
เออนะลูกคอยจมน้ำอยู่
มี
จมน้ำอยู่จมน้ำอยู่
อิหยังนี่
เคีย
เขียด เขียดหยังก่อเหิน
เขียดโม
เขียดอีโมเนาะเขียดอีโม
ยังว่าอะไรจะอยู่สุภาออกนะ
โอ้คือมีปลาดุกน้ำยามนี่
ผู้เอาบ่
ดีสนะ
เอาไปดุกมาไว้จืนบ่
บ่มักปานใด แล้วก็มีหมากอันนั้น หมากจ้องเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เอ้าอยู่ไสนี่เอ่ยหมากจ้องบ้านเฮามีบ่ในภูบ้านเฮาเนาะ ก็จะมีหมากจ้องน้ำสวงนี่เฮ็ดสวนหมากจ้องกินก็แซ่บแล้วก็เด้ปลาดุกเดี๋ยวไปป่นแล้วก็พอดีถูกสูตรเลย อันนี้หมากหยังหมากซีดาบ่ ซีดาบ้านเฮาเนาะซีดาอันนั้นเด้นี่ใจแดงเด้นี่ แต่ผักอีขู่เนาะ แล้วก็มีได้เห็ดปวกเพิ่นน่ะคือบ้านเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
มาดอกแกงแล้วด้านมันก็มีตัวจูมอยู่ลูก
มีตัวจุ่มตัวบ้านเนาะถาดเท่าใดนี่ถามราคาซื่อๆเด้อ บ่ฝากว่ากัน
ไม่รู้ไหน40หัน
โดยขอบใจหลายๆมื้อนี้ก็ได้ห้างเผิงเนาะพี่น้องเนาะ ได้แล้วก็ได้ มักแง้ว มักลิ้นจี่ป่าพี่น้องเนาะรสชาติแบบมักลิ้นจี่เลยแต่ว่าเป็นของป่าอยู่ในป่าในดง เนาะก็คือบรรยากาศอยู่ตลาดเมืองสนามสมบูรณ์หรือว่าตลาดป่าเนาะเดี๋ยวเราสิไปเข้าไปต่อในปากเซอีกเจอกัน ซื้อเครื่องนำแล้วน้อยหนึงเลยเดี๋ยวสิไปหล่อตลาดแรกเนาะไปหล่อซื้อของกินโดยที่ว่าเฮาเข้ารถบ่ได้ต้องยืนเฝ้าเครื่องแป๊บหนึ่งถ้ามิดว่าเฮาสิไปนั่งชิลเนาะไปนั่งเล่นนั่งชิลอยู่แถวๆเมืองจำปาสักอีหยังหั้นแหละแต่ว่ามันค่ำแล้วเนื่องจากว่าเจ้าของแลนไปเวียกในสภาเนาะไปซื้อเครื่องเขาในเพจของดาวพระศุกร์เด้อุดหนุนได้เด้อสิอัปเดตใหม่ไวๆนี้เนาะ แล้วก็ สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งตลาดเอาเนาะไปเบิ่งปลาช่วงนี้สิมีหรือบ่ยามนี้มันบ่แม่นยามฝนเด้แต่ว่าจักสิมีหรือบ่ต้องติดตาม มื้ออื่นวันที่29นี่เขาจะว่าพายุสิเข้าก็บ่ฮู้ว่า จะหนักส่ำใดแต่มื้อนี้ก็ฟ้ามืดๆครึ้มๆเนาะโดยที่อากาศร้อนเดี๋ยวไปรอเบิ่งตลาดแลงเมืองปากเซเนาะ แล้วก็มื้อนี้คือตลาดเป็นเงียบๆเนาะ ตลาดคือแบบเงียบๆอะนะ คือบ่คึกคื้น
ก่อนจากเมื่อ
แซ่บบ่ ซิมได้อยู่บ่ ซิมได้ก็ขอซิมแหน่หน่วยหนึ่งอะ
ซื้อบ่ได้บ่
แม่ค้าเพิ่นใจดีอยู่นะเพิ่นให้ซิมอยู่
มันงอยังเอ่ยงอไทยบ่ กระดังมาใหม่แม่
แซ่บๆหวานๆ ต่อมักเกียงโล 8,000 พี่น้อง มีมักซิดานำเนาะ ช่วงนี้นี่มักม่วงออกหล่องนี่หลายเนาะหลายแต่หลายว่า เดี๋ยวเขาไปเบิ่งอยู่ในเนาะก็สิหลายกว่านี้อีก โอ้จะแม่นงาม ส้มปลาพี่น้องส้มปลานี่มีตลอดเนาะมีทุกๆยามเลย
ส่งพระเจ้าเด้อ
มีทุกฤดูเนาะ ส้มปลา บ่ว่าจะยามฝนหรือว่ายามแล้งก็มีตลอดส้มปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้อยู่ในพู้นแฮ่งคนหลายเด้อมื้อนี้คนหลายคิดว่าบ่หลาย ไปคึกคื้นเบื้องหลังพู้นแหละส้มปลาพี่น้อง พาเขามาย่างเลาะตลาดปากเซมื้อนี้ คึกคื้นแท้คนหลายๆ ปกติเขามาแต่กี้จะเป็นโซนขายปลาเนาะแถวนี้เขาจะจัดสรรตลาดใหม่ จัดสรรโซนตลาดใหม่แล้ว โอ้ ส้มปลาพี่น้องเอ้ยหลายแท้หลายว่า เฮ้ยกุ้งกุ้งกุ้งเอาไปก้อยกุ้งกิน เด้มักม่วงออกหลอกเห็นบ่มักม่วงหนังตัวนี้เนาะช่วงนี้มักม่วงหลายเป็นฤดูมักม่วงพี่น้อง ปลา ปลาย่อน ปลาย่อนพี่น้อง ปลาธรรมชาติเนาะ
55ก็ได้
ปลาก็หลายอยู่เด้แหละ มักม่วง
แกง
มักม่วงพี่น้องแล้วก็ช่วงนี้ช่วงฤดูดอกกระเจียวเนาะมื้อก่อนส่องไปสวรรค์ก็เห็นแต่ดอกกระเจียวทั่วทางเลยสุดสายทางดอกกระเจียว ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูเพิ่น
เดตัวมัน
ไปเดี๋ยวเราเลาะย่างไปเบิ่งต่อเลย จักอีแม่เพิ่นสิได้หยังมากินเนาะบ่ทันรู้คือกันเมนูเพิ่น อู้จะมันงาม
แล้วก็ล่างแล้วก็มาเลย
หน่อไม้เพิ่นจับให้จับนี้เลยเนาะจับอ่อนๆให้เลย
ขายเลยซอยแน่มา
ชุดนี้ก็ฮอด
โลเต็ม
แต่ว่า
ไข่หมดน้ำกล่อง5,000 บักบาสองถ้วย5,000
ไข่มดแดง มักว่า
เลย
มักว่าเนาะ จะมีผักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผัก หลายครบทุกชนิดอยากได้ผักหยังก็มีหมด ไปนะครับ ปลาหยัง
บ่ฮอดติกระเพาะ
โอ้ปลาคอ คือบ่อยากใหม่เนาะ
ห่วยแต่มึงบ่ไม่บอกมันเลยตัดหัวออก
ปลาเด้อปลาเด้อ
จักโลหะ
2 โล 8
2 โล 8ถ้าเอาหัวโล50
50
หานมือที่มันขาด
2 โลถ้วน
<laughs>
2 โลก็ 120,000
ไหนจะมัน เป็นสาวขั้วอันนี้เอาขีดเออ บ่ตาก
เพิ่นคั่วให้เลยเนาะ
เมื่อ เฮาจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดก็ได้
ช่วงนี้ป้าเอาอยู่ไสเอ่ย
ป่าอยู่กับทางขาหั่นนี่
บ่โอ้สีเพิ่นก็ขาวดีอยู่เด้เนาะ
คันน้ำคลองสีขาว
มันแม่นบ่เลยนี่ปลาพนมคอง
จะเบิ่งกะฮู้คันจีนเรื่องมันสบาย
อยากจะมันเหม็นกันว่าปลา
จะไปกินโลด
2 โลไป3 โลได้นี่ ไปย่างต่อเนาะบัดนี้เราได้ปลาแล้วปลาย้อนเด้
ปลานี่ขายจะได้ปลานี่
ปลานางหรือปลาย้อน
เว้อ
ปลานางเนาะ
ปลานะบ่
แม่นปะนะ
โลเท่าไหร่
ปลานางน้ำคลอง
130,000
โลละ130,000บ่
แม่นกูมือเองแสนหา
แม่นบ่
เท่าไหร่เองใช่หรอ
โอ้ หลายหัวใส่
บ่ต้องแล้วไงใหม่ๆ
นี่ปลาตองพี่น้องเพิ่นขูด
เด้ขูดทำไมงาม
เออแม่นบ่คนนี้
เอาให้เจ้าเลยบัดเออเนี่ย
อยู่บ้านเฮาเพิ่นพูด
แม่นั่นกูต้องหา
บ่รุดบ่
ว่ายังเหลือกองเดียว
ตัว
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ดิโอ้เฮ็ดหยังกินอะไร
ปี
ปิ้งบ่
แบบปลารส
โอ้ หน่อไม้พี่น้องเพิ่นจะเฮ็ดเป็นตุกขายเนาะ โอ้ยหนักเด้ หนักเด้หิวป้านี่หนักแท้หนักว่า3 โลปลาย
จะเลยให้มันสิ ยี่ห้อแล้ว
หน่อไม้เนาะนี่อยากกินแกงหน่อไม้นี่ครบเบิด เพิ่นจักให้เรียบร้อยแล้วมีแต่ขาวๆอ่อนๆ ทงเท่าใดนี่
ตัวใดเนี่ย
ตัวนี้
ตัวนี้5ตัวนี้10
โอ้ทงหน่อยทงห้าทงใหญ่ทง10เนาะ
อันนี้นะมันตอนยาวๆพอดีจื้นเลย
4 ตอน 5,000มื้อนี้บรรยากาศอยู่ตลาดปากเซคึกคืนแฮงเด้อ
สองทง
เป็นโซนผักขัวเนาะ ผักขัวผักแกงหมักถั่ว
เต้าหาสิ
ถั่วลันเต้าบ่
เป็น50พุ่น
นี่
หน้าปลายังจะ
ปลาเพียอยู่ในนี้เนาะ นี่เป็นโซนในนี่โซนเขาจะขายปลา
ปลาเพีย
เขาจะจัดสรรตลาดใหม่เด้มีปลาเพียปลาเพาะเนาะ ปลาตองหลายครบ มีหมดตีนไก่หอยแครงอาหารทะเลเนาะ มีครบเบิด ไปย่างออกไปได้แล้ว
มานักจะได้สิซอย
ได้แล้วได้แล้วดีเขาจะมาส่งน้ำก่อนเนาะ เขาก็ซื้อน้ำก่อนใส่ปลาเลย เพราะว่าย่านปลามันเน่าซ้ำซากหอดเทือนใช้เวลาเป็นชั่วโมงเด้ยังสิไป รอกินข้าวแลงอีกอยู่ ก็เลยต้องได้ รักษาอุณหภูมิเนาะ บ่ซั้นจากปลาสดๆใหม่ๆนี่น่าจะเน่าใช่ก็มาจอดอยู่ที่ซาบูเนาะ ปลาวาฬใจดีเป็นชิ้นงัวนะจ๊ะพี่น้องเอ๋ยนี่เซตหมูเซตงัว ตัวนี้แล้วก็มีเซตหมูนี่หนึ่งเซตเนาะแล้วก็จะมีเป็นผักอีกอยู่เบื้องพู้นและน้ำซุปจะมีสองน้ำซุปให้เราเลือกเนาะโอ้เย็นๆๆๆๆๆ
โอ้
อารมณ์ก็คล้ายๆไปกินชาบูเนาะตัวนี้ก็แม่นปลาวาฬใจดีเนาะที่ตลาดเฟรนด์ชิปมอลล์ ซึ่งก็เป็น ชาบูที่แบบว่าสั่งเอาบ่แม่นบุฟเฟต์เนาะแต่กี้เป็นบุฟเฟต์เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นหันมาเป็นแบบว่าสั่งจั่งซี้ แล้วก็ได้มาจบกันอยู่นี้ กิจกรรมมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะยาวเนาะคิดว่าจะไปชิลๆแต่ก็บ่ได้ชิล หล่อเป็นหล่อเลยแล่นเป็นแล่นเนาะ แต่สำหรับมื้อนี้เราก็สิจบที่อาหารอยู่นี่แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย